สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาทำ quest แชงนะครับผมแชงคูดนะครับผมทำโอดาบ Excalibur นะครับผม ดาบ Excalibur เป็นดาบที่แรงมากนะครับผมในเกมนะ ดาบนี้เป็นดาบที่แรงมากเดี๋ยวขออนุญาตไปตีบอสก่อนไปชมคลิปกันเลยไป ก่อนอื่นนะครับผมให้เราเดินทางไปที่เกาะลิงก่อนเลยนะครับผม เพื่อเป็นการเริ่มต้น quest แรกนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมโอเค พอเรามาถึงเกาะลิงแล้วนะครับผม ให้เรามาเหยียบ พวก จุดนี้นะครับผมจุดที่มันเป็น ให้เราเหยียบไป นะครับผมให้เป็นสีเขียวแบบสีเขียวแสบตานะครับผม นี่คือจุดแรกนะครับผมก็จะมี5จุดนะครับสำหรับการให้เหยียบนะครับผม จุดที่2ก็วิ่งรอบๆมา ข้ามไปเลยนะครับก็ดูหินตรงนี้เป็นหลักนะ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเหยียบตรงนี้นะครับผมนี่จะอยู่ตรงนี้เลย เราก็เหยียบให้เป็นสีแสบตาไปนะครับผม อีกตรงนึงน่าจะอยู่แถวๆนี้นะที่ผมจำได้นะครับผม เท่าที่จำได้นี่ไงนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่3เดี๋ยวตรงนี้เลย นี่เลยนะครับข้างๆตรงนี้มีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ไป อันที่4กันเลย4เหรอใช่4 <laughs> 4นะครับอันที่4ก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ครับอยู่ที่เกาะ2ของเกาะลิงนะครับเกาะเล็กของเกาะลิงนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลย ก็มาเหยียบนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่เราก็มาเหยียบ ตรงที่ท่าเรือตรงนี้แต่ไม่มีคนขายเรือนะครับผมโอเค <laughs> พอเราเหยียบครบแล้วนะครับผม ให้เรามาที่ สะพานนะครับสะพานตรงนี้ ให้เราลงไปที่ตรงรับ quest มันจะมีตรงเป็นรูอยู่นะครับตรงรูเป็นอย่างนี้เลย ให้เราลงมาแล้วก็ลง รูตรงนี้ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับแต่พอเรา ไปเหยียบครบแล้วมันจะเปิดนะครับผมให้เราลงไป ลงมาแล้วก็ มาเอาแล้วก็อ่านไปก็ได้นะอ่านนี้ ว่าฉันยังยืนอยู่ นะครับผม แล้วก็เอาไฟไป เอาไฟมานะครับผมแต่ผมเก็บไม่ได้นะเพราะว่าผมทำไปแล้ว พอเราได้ไฟแล้วนะครับผมเราก็ออกไป ให้ได้นะครับผม โอเค แล้วเราก็ไปที่ เกาะทะเลทรายนะครับผม ไปที่เกาะทะเลทรายนะครับผมถือว่าเกาะ ทะเลทรายนะครับผม จำไม่ได้ว่าคือเกาะอะไรนะครับแต่เป็นเกาะทะเลทรายนะ เพื่อเป็นการง่ายเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่สายไปเรีย เดี๋ยววาร์ปมาที่เกาะหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ไปที่เกาะ เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะทุกคน เกาะที่บีวีอยู่นะครับผม เกาะนี้นะครับผมเกาะเวล60นะทางซ้ายนะครับผมนั่นไงครับผม ปุ๊บเกาะทะเลทรายเขาเรียกว่าเกาะอะไรวะ
แล้วเราก็เดินทางต่อไปอย่างรวดเร็ว
อาราบัตตาไหมทุกคนอาราบัตตาใช่ไหม นะน่าจะใช่นะ พอเรามาถึงก็จะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ตามทางมา แล้วก็แซงมาตรงนี้ครับผม มันจะมีไฟบั๊กอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมครับผมเป็นไฟอย่างนี้นะ แล้วให้เราเข้าไปใน ประตูแดงนะครับให้เราเข้าไปเลย พอเราเข้ามาแล้วเราก็ลงมานะครับแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับผมนี่ลงมาอย่างนี้แล้วเราก็จะมี ประตู ตรงนี้ มันจะเป็นประตูล็อกนะครับเป็น ประตูแบบ มันไม่ได้เปิดนะครับตอนแรก ให้เราเอาไฟนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นไฟนะครับ ถือไฟมาลนนะครับลน ปุ๊บให้มันไหม้นะครับประตูก็จะเปิดออกนะครับผม ให้เข้ามา หยดน้ำนะครับผม ปุ๊บ เอาแก้วน้ำปั๊บนะครับผมแล้วเขาก็จะ บอกว่าให้เราไป เอาน้ำนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันรั่วนะครับที่ เกาะหิมะนะครับผมเกาะเยติครับผมเดี๋ยวเราไปที่เกาะแรกอีกครั้งนะครับผม แล้วก็ มาข้างหลังใช่ไหมเกาะนี้อยู่ข้างหลังหรือเปล่า ใช่นะครับผม ให้เราไปที่เกาะนั้น <coughs> ให้เรามาที่เกาะนี้ มาเติม ให้เต็มนะครับผม เติมน้ำในแก้วนะครับให้เต็ม
Wow.
ก็มาตรงที่ขาย ขายฮาคิขายอะไรพวกนี้นะครับตรงที่คุณลุง เลหลีนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ให้เราเข้าไป ปึ๊บเข้ามาแล้ว เก็บกล่องไม่เกี่ยวครับผมผมอยากได้ตังค์นะครับผมไม่ต้องมาสนใจพวกนี้นะครับผม ให้เรามาตรงนี้มันจะมีหยดน้ำเห็นไหมครับ นี่นะครับหยดอย่างนี้ ให้เราถือแก้วสมมติอันนี้เป็นแก้วอีกแล้วนะครับ แล้วก็เอาแก้วมาถือไว้อย่างนี้นะ จนกว่าน้ำจะเต็มนะครับผมหยดเดียวน้ำก็เต็มแล้วแหละพอน้ำเต็ม ให้เราขึ้นมาที่ตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะมีคุณลุงนี่คุณลุง อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ลุงคนนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาแก้วน้ำมาให้เขา แล้วก็คุยกับเขาไป เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปหา ลูกชายของเขานะครับผม ที่เกาะบากี้ครับผม เขาอาจจะให้รางวัลของคุณก็ได้นะ โอเค พอเราเดินทางมาถึงนะครับผม ให้เราเนี่ย เดินมาตามผมได้เลยนะครับผม มาตรงท่าเรือแล้วก็มา โดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็มา ตรงนี้นะครับผม เราก็จะเจอกับ คุณ คนนี้นะครับ คุณอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับผม กดเพื่อพูดคุยไปนะครับ พูดคุยไปให้จบนะครับ เขาจะบอกว่าเงินเขาโดนขโมยนะครับผม แล้วให้เราไปเนี่ย มาตรงนี้ตามผมมา ปึ๊บปึ๊บ มันจะมีเกาะเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับผม ซูมนะครับผม ให้เรามาตรงนี้ แล้วเราก็มาตีบอสนะครับผม ตีบอสให้ตายนะครับ เพราะว่า บอสคนนี้เขาเอาเงินของคนนั้นไปนะครับผม แล้วก็ตี ให้เขาตายไปเลยนะครับผม พอตีเขาตายแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่เกาะบากี้นะครับผม วาร์ปไปเลย พอเรากลับมาที่เกาะบากี้นะครับผมก็ กลับไปคุยกับคนเดิมนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็คุยไปเราก็จะได้กุญแจมานะครับผม ก็ตอนนี้ให้ไปที่เกาะลิงนะครับ เอากุญแจไปเปิดที่ประตูแชงนะ ถ้าคุณเปิดประตูไม่ได้เนี่ย แสดงว่า คุณเวลไม่ถึง200นะครับผม เวลต้อง200ขึ้นนะครับในการเปิดประตูแชงนะครับผม พอเราได้คีย์มาแล้ว ให้เราเอากุญแจนะครับผมมา เสียบใส่รูนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นประตูตรงนี้นะครับ ให้เสียบไปเลยนะครับผม มันก็จะเป็นการเปิดประตู แล้วก็แชงก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม พอเราตีไปเนี่ย ดาบ drop 100% นะครับผม เป็นดาบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นดาบนี้เลยนะครับ ดาบของแชงคูดนะครับผมนี่เลย ดาบที่ แรงที่สุดในเกมนะครับผม เราจะลองโชว์ประสิทธิโชคนะครับผม แต่เราไม่ได้อัพดาบครับผมลืมข่าว โอเค ก็คือดาบนี้คือดาบที่แรงนะครับผม ประมาณ 12,000 13,000 นะครับผม แรงมากนะครับผม โอเค ดาบนี้ก็ถือว่าแรงมากนะ ดาบ XL อะไรนะ จำไม่ได้นะครับ ไม่ต้องพูดหรอกนะ พอเราเปิดประตูเสร็จแล้วก็เป็นการตี แล้วเราก็จะได้ดาบมานะครับผม พอเราตีได้ดาบแล้วก็เป็นการจบ
บาย.